ก็มาดูลายมือนะฮะ คนเก่งคนฉลาด นะ คนฉลาด ดูยังไงนะฮะ ซึ่งซึ่งมันเป็นคำถามที่บอกว่าเออถ้าแบบว่าประมาณว่าเราดูลายมือเนี่ยเราดูออกเลยว่าคนนี้เก่ง อ่าคนนี้มีความสามารถคนนี้เออมีมีมี มี skill สูงมีความรู้เออมีมีความสามารถสูงอะไรเงี้ย เออมันก็เป็นเรื่องที่ว่าเออน่าน่าน่าชวนหัวอยู่เหมือนกันเพราะว่า เพราะว่าแบบ บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าเราดูภายนอกอ่ะไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เราดูลายมือเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเออ เขาน่าจะเก่งนะอะไรเงี้ยเขาน่าจะเป็นคนที่มีมีมีความสามารถนะอะไรเงี้ยนะฮะ ตามหลักเนี่ย ตามว่าตามจริงเนี่ยคือคนที่เอ่อที่ฉลาดส่วนมากนะฮะ จะเส้นหัวใจ เส้นหัวใจกับเส้นสมองจะยาว เส้นหัวใจจะยาว นะ แล้วก็ เส้นสมองจะยาว จะ คือมีใจที่ยาวและสมองที่ยาว อันนี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ถูกทั้งหมด แต่เส้นหัวใจเนี่ย เส้นหัวใจเนี่ย จะเอ่อถ้าถ้าปลายของเส้นหัวใจเนี่ยคม คมลงมาเนี่ยจะยิ่งฉลาดมากแต่เส้นหัวใจจะต้องยาวไปถึงทางนิ้วชี้หรือว่าเข้าไปถึงนิ้วชี้อ่ะนะ แล้วก็มีลักษณะของการกระดิกขึ้นหรือตั้งทางนิ้วชี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเออแล้ว มีใจที่ยาวหรือความคิดที่ยาว นะก็เลยเป็นคน พอเส้นหัวใจยาวเนี่ยจะทำให้เป็นคนที่มีใจที่รอบคอบมากขึ้น นะใจยิ่งเอ่อยิ่งยาวก็ยิ่งเอ่อมีความคิดไกล ใจยิ่งสั้นยิ่งมีความคิดใกล้ แล้วค่อนข้างเห็นแก่ตัวด้วย แต่ยาวเนี่ยก็คือจะมีความเอ่อมีความคิดไกลแล้วก็ดูค่อนข้างรับผิดชอบดูค่อนข้างที่จะมีความจริงจังจริงจังในสิ่งที่ตัวเองทำสูงเอ่อ นะ ดังนั้นเส้นหัวใจ จึงเป็นส่วนหนึ่งของความเก่งหรือเออเป็นความฉลาด ส่วนหนึ่ง นะ แต่ถ้าปลายเส้นหัวใจ คม คม คมหรือแหลมลงมาเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ นะ ถ้าแบบปลายเส้นหัวใจนะฮะ คมขึ้นมาแบบนี้ ก็ยากเหมือนกันนะฮะ จะขีด แต่ก็ปลายมันคม มันก็จะคล้ายๆเส้นสมอง ที่ปลายมันคมลงเนี่ยผมก็ ผมใช้เพนท์มันก็เลยยากที่จะอธิบาย นะ เส้นสมอง เส้นสมองก็ตามหลักก็คือคนเส้นสมองยาวก็ไม่จำเป็นต้องฉลาดคนเส้นสมองยาวโง่ก็มี คนเส้นสมองสั้นฉลาดก็มี แต่โดยปกติคือถ้ามันต้องเอามามิกรวมกันนะคือมีเส้นหัวใจยาวแล้วก็ เส้นสมองยาวโดยคนพวกนี้มักจะนิสัยดีอยู่ เส้นหัวเส้นหัวใจทำให้เส้นหัวใจยาวทำให้นิสัยค่อนข้างดี ดีกว่าสั้น ค่อนข้างใจดีแล้วก็ถ้าเส้นสมองยาวก็ เส้นสมองยาวก็ต้องมาดูว่าเส้นสมองยาวยังไงอีก ยาวไปถึงเนินไหนอีก โดยคนสมอง สมองดีอ่ะมันเส้นสมองมันไปได้หลายเนินไงมันไปได้หลายหลายจุดไงเออเส้นสมองที่ไปอ่ะ เนิน เนินรวดเร็วหรือเนินอังคารตรงเนี้ยนะก็มีความคิดความอ่านเชิงปฏิบัติในเชิงการทำงานอย่างรวดเร็วหรือ การที่ว่าเป็นนักปฏิบัติสูงกว่า อย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเส้นสมองที่ดีคือ ปลายนี้ต้องคมเป็นเข็มนะฮะถึงจะฉลาด แล้วก็ความฉลาดเนี่ยบอกว่าเออเส้นสมองเนี่ยไปเนินอ่อนโยนก็ก็ฉลาดเหมือนกัน แล้วก็ถ้าไปเนินวิปริตก็ฉลาดได้เหมือนกันแล้วก็โง่ได้เหมือนกันมันจะโง่มันจะฉลาดได้หมด อ่ะแต่สรุปก็คือถ้าเส้นสมองคมเป็นเข็มถือว่าก็ถือว่าฉลาดแต่ต้องมาอยู่เนินอีก แต่เส้นสมองที่ฉลาดที่สุดนะคือเส้นสมองที่กระดิกขึ้น คือเป็นเส้นสมองกระดิกขึ้นนะหาเนินรอบรู้ แล้วก็หาเนินพิฆาตพวกนี้จะ อาจจะฉลาดที่สุดบรรดาเส้นสมองคือเส้นสมองที่กระดิกขึ้น เปลี่ยนสีก่อน คือเส้นสมองที่กระดิกกระดิกขึ้นนะฮะกระดิกขึ้นเนินพิฆาต กระดิกขึ้นเนินรอบรู้ หรือกระดิกขึ้นไปหาอย่างนี้ก็โอกาสที่จะฉลาดที่สุด เป็นเส้นสมองที่ฉลาดที่สุด ฉลาดที่สุดแต่ก็จะฉลาดต่างกัน ถ้าเส้นสมองไปอยู่เนินรอบรู้ เนินยานเนี่ยไม่เท่าไหร่ ถือว่ายังฉลาดฉลาดเหมือนกันแต่เนินพิฆาตฉลาดกว่าแต่ แต่มีความดุดันมากกว่าหรือความที่ว่า เห็นแก่ตัวมากกว่า มันก็เป็นได้ทั้งหลายแบบ นะ คนที่ เอ่อที่เส้นหัวใจถ้ารวมกันจริงๆเนี่ยเอ่อเอาองค์ความเอ่อรวมกันจริงๆเนี่ยคือเดี๋ยวตรงต้องต้องเขียนเขียนใหม่คนที่ฉลาดคนที่เก่งเนี่ยหนึ่งเส้นหัวใจยาว แล้วก็เป็นเส้นหัวใจที่ยาวถึงเนินพฤหัสบดีเนินเกินครึ่งของเนินไปนะฮะ ไม่ได้แค่เหยียบต้องเกินครึ่งของเนินถึงจะเรียกว่าเส้นหัวใจชั้นครู ตรงนี้จะทำให้เป็นคนมีความเฉลียวฉลาด ในความคิดหน้าคิดหลังมีความคิดที่รอบคอบ พอมีความรอบคอบแล้วมันก็จะมันก็จะทำอะไรผิดพลาดยากมันก็เลยเป็นคนฉลาด นะแล้วก็ปลายของเส้นหัวใจถ้ายิ่งคมก็ยิ่งดี นะส่วนที่สองคือเส้นสมองที่เอ่อส่วน อีกส่วนหนึ่งคือเส้นสมองที่ยาวแล้วก็ปลายของเส้นสมองคมเป็นเข็ม จะไปเนินไหนก็ได้ นะจะเป็นเส้นสมองที่ไม่ยาวก็ได้ก็ฉลาดได้หมดแต่ถ้าขอให้คมเป็นเข็ม ถือว่าฉลาดหมด นะ ถ้าเส้นสมองทื่อๆเท่อๆมักจะไม่ค่อยมีความเฉลียวฉลาดนักทำอะไรค่อนข้างเผลอเลอผิดพลาด ได้มาก นะฮะ นั้นเส้นสมองยาว ยาวพอ ไม่ยาวเกินจะเนินไหนก็ได้ อีกเส้นหนึ่งที่ทำให้เป็นคนเก่งขึ้นมาก็คือเส้นทะเยอทะยาน เส้นที่ตั้งขึ้นทางนิ้วชี้ นะ ก็คือทำให้เป็นทำให้เส้นนี้ยิ่งสูงยิ่งทำให้เก่งมากก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเส้นเอ่อเอ่ออารมณ์ทะเยอทะยานอารมณ์อยากใฝ่ดีหรือว่าอารมณ์อยากก้าวหน้า พูดง่ายๆว่าอยากเก่งอ่ะ คือเป็นความอยากเก่งอยากอยาก อยากเก่งอยาก อยากมีความสามารถ อยากถีบฐานะสูงขึ้นไปเรื่อยๆอยากมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น มันก็จะเป็นที่ตั้งขึ้นทางนิ้วชี้ นะก็จะเป็นส่วนหนึ่ง นะ แล้วก็เส้นหนึ่งที่ทำให้เก่งมากคือเส้นอาทิตย์ นะ เส้นอาทิตย์จะบ่งบอกถึงการมีชื่อเสียงหรือการเป็นที่ยอมรับ นะคนที่มีเส้นอาทิตย์เด่นมากมักจะ มักจะโอกาสที่จะเก่งมีมาก หรือดูเหมือน โชคจะเข้าข้าง ทำอะไรมันจะเด่นจะดังมันเอง อย่างเงี้ย ก็จะเป็นเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ยิ่งเพียวเท่าไหร่ก็ ความโดดเด่นก็ยิ่งสูงมากเท่านั้นยิ่งหนายิ่งยิ่งเป็นเส้นที่ใหญ่ยิ่ง ยิ่งเอ่อโอกาสที่จะเก่งเก่งมากก็มี นะเส้นอาทิตย์จึงให้ความเก่ง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามาจากเส้นไหนอีกมาจากเส้นเอ่อถ้ามาจากเนินรอบรู้เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ มาจากเส้นสมองก็สมอง เนี่ยมาจาก เส้นวาสนาก็ทำงานเก่งเลย อย่างเงี้ย และที่มาจากเส้นวาสนา นะ มันเป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างที่จะผมไม่น่าทำคลิปขึ้นมานะเพราะว่าความจริงแล้วก็คือ โอกาสหรือปัจจัยอื่นมันเยอะเหมือนกัน นะแต่โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าพูดโดยสรุปเนี่ยคนที่ คนที่มี เส้นหัวใจยาวทำให้เป็นคนรอบคอบคิดหน้าคิดหลัง นะมีเส้นทะเยอทะยานทำให้เป็นคนมีความมุ่งมานะมีความพยายามอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเส้นสมองยาวก็หมายถึงว่ามีความคิดที่ยืดเยื้อยาวนานนะ จะแต่เส้นสมองจะไปเนินไหนก็ได้จะอ่อนโยนจะวิปริต นะแต่เส้นสมองว่าบ่งบอกบุคลิกที่ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน คนที่คนที่มีเส้นสมองวิปริต จะเป็นเส้นสมองที่ฉลาดกว่าเส้นที่ฉลาดกว่ากว่าหลายๆเส้นนะเพราะว่า เพราะว่าสมองเกินจึงคิดอะไรเกินเกิน คิดอะไรที่ที่พลิกแพลงสูง มีจินตนาการสูงจินตนาการสำคัญกว่าความรู้แต่แต่พวกนี้วางแผนเก่งแต่ทำไม่ได้ นะแต่ถ้าเป็นสมองแบบแนวปฏิบัติก็จะมาทางอ่าเป็นอ่ามาทางเนินอังคารสูง เป็นเหมือนพวกลายมือขาดก็ได้ แล้วก็เนินรวดเร็วก็ได้ แต่เส้นแต่พวกนี้ให้ความเก่งน้อย เอาจริงๆเส้นอาทิตย์จะให้ความเก่งมากกว่า เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นเส้นที่เด่นขึ้นมาของมันเองโดย โดยโดยโดยตัวมันเองเป็นที่ยอมรับมันเอง เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่มีคนยอมรับมันก็เลยกลายเป็นคนเก่งไง มันกลายเป็นคนมีหน้าตามีชื่อเสียงไงทั้งๆที่ไม่เก่งก็มีทั้งๆที่แบบคนอื่นเขาอาจจะเก่งกว่าก็ได้ แต่เส้นนี้มันทำให้เอ่อเป็นที่ยอมรับเป็นที่ว่าเออ ให้คนเชื่อว่าเป็นเทพอะไรเงี้ยนะคนเชื่อว่าเออว่า ว่าว่าดูลายมือเก่งเงี้ยก็จะมีเส้นนี้ พูดอะไรคนก็เชื่อก็มีอะไรเงี้ยเส้นอาทิตย์สวย นะฮะ ก็แค่นี้แปลว่าผมก็ เออเหมือนวกวนเหมือนกัน เพราะความจริงแล้วเรามาดูว่าใครเก่งใครฉลาด เป็นเรื่องที่ยาก ที่ยากที่จะอธิบายทั้งหมด เพราะมันมีหลายเส้นให้ดู มีหลายเส้นให้ดู นะแค่นี้นะ มีหลายปัจจัยให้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  ให้ให้เป็นตัวตัดสิน นะดังนั้นดัง อย่าง วี โอ ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็คือไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่